สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ช่อง Nuying Young นะคะ จะมาไขข้อข้องใจนะคะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากเลย ระหว่าง
เป็นร้อยร้อยคำถามเลยเหรอ
สี่ห้าคำถามเนี่ยแหละ <laughs> ถามแบบว่าทำไมระบบ K-ETA ที่เราลงทะเบียนกันอะมันชำระเงินไม่ได้นะคะ ก็เจอหลายเคสเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นที่หญิงสรุปรวบรวมมาไว้นะคะว่าเกิดจากอะไรเนาะจริงๆมันอาจจะมีสาเหตุอื่นๆอีก แต่ว่าอันนี้หญิงยกตัวอย่างสาเหตุที่หญิงเจอก่อนแล้วกันนะคะ มันขึ้นชำระเงินล้มเหลวอะตอนนี้ระหว่าง รอพี่ๆกันอยู่ เราก็เลยมีเวลาว่างมาอัดคลิปกันสั้นๆนะคะ อันดับแรกขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ ก่อนดูคลิปนี้นะคะ หญิงไม่ได้รับลงทะเบียนนะคะ เพราะว่า <laughs> ขอร้อง คือไม่ได้รับลงทะเบียนจริงๆ ก็อยากรับเหมือนกันแหละเพราะว่าอยากได้ตังค์แต่ว่าก็ไม่มีเวลานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าการจ้างคนอื่นลงทะเบียนให้เราจะผ่านนะคะ ต่อให้หญิงลงให้ก็อาจจะไม่ผ่านก็ได้ เพราะว่าการลงทะเบียน K-ETA เนี่ย มันมีหลายเหตุผลมากจริงๆนะคะ บางทีก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าไม่ผ่านเพราะอะไร แต่เราก็จะพยายามแก้ไขจุดที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหานะคะ เราก็ใครมีอะไรตรงไหนติดตรงไหนหรือว่ามีไอเดียแนะนำตรงไหนก็แนะนำกันมานะคะ โอเค
ย้ำ
ย้ำว่าไม่ได้รับ <laughs> ไม่ได้รับลงทะเบียนนะคะ
ว่า ไม่ได้รับ
แล้วก็เพื่อนๆสงสัยตรงไหนลองไปหาข้อมูลในคลิปเก่าๆ หรือว่าในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของแต่ละคลิปก็ได้นะคะ มีเพื่อนๆมาแชร์ข้อมูลหรือว่าแชร์ประสบการณ์กันเยอะเหมือนกันนะคะ โอเค เนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพูดเรื่องการจ่ายเงินก่อนนะคะ การจ่ายเงินหรือการชำระเงินล้มเหลวเนี่ย หลักๆหญิงรวบรวมมาได้ประมาณ 4 สาเหตุนะคะ 4 สาเหตุ อันดับแรกก็คือบัตรของเราเนี่ยนะคะ บัตรของเรายังชำระเงินไม่ได้ เป็นที่บัตรของเราเองนะคะ
บัตรอะไรครับบัตรประชาชน
ไปนอน
หมายถึงให้คนดูไปนอน
เล่นมุกอะไรเนี่ย <laughs> มึงอะไปนอน
เออ
บัตรนะคะก็คือการลงทะเบียน K-ETA นะคะ เราสามารถชำระเงินด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีการโอนจ่าย ยังไม่มีการสแกน QR code จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจ่ายได้แค่ 2 แบบก็คือบัตรเครดิตกับบัตรเดบิตนะคะ เพื่อนๆที่มีบัตรเครดิตอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะง่ายหน่อยไม่ได้มีปัญหาอะไร ระวังเรื่องการเปิดบริการชำระสินค้าออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าอย่าง SCB นะคะ บัตรของ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ ก็สามารถทำในแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นธนาคารกสิกรรู้สึกจะต้องโทรไปหรือทำในเว็บไซต์นะคะ หญิงไม่แน่ใจใครใช้บริการของธนาคารไหนก็ ลองหาข้อมูลดูว่าบัตรของเราเปิดบริการชำระสินค้าออนไลน์หรือยัง เพราะบางคนอาจจะระงับไว้เพื่อป้องกันบัตรโดนแฮ็กนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ ลองหาข้อมูลก่อนสำหรับบัตรเครดิตนะคะ อันที่2ก็คือชำระด้วยบัตรเดบิตนะคะ บัตรเดบิตก็คือบัตรกดเงินสด หรือบัตร ATM ของเราที่สามารถรูด ชำระสินค้าตามร้านค้าได้ บัตรแบบนี้ เราจะสามารถเปิดชำระสินค้าออนไลน์ได้นะคะ งงไหมคะ ก็คือบัตรเดบิตเนี่ยเราจะต้องมีเงินในบัตรก่อน มีเงินในบัญชีก่อน เราถึงจะไปรูดชำระได้นะคะ คือบัตรเครดิตอ่ะเหมือนเราไปยืมเงินธนาคารมาก่อน แล้วเราค่อยไปจ่ายทีหลัง แต่บัตรเดบิตเนี่ยเพื่อนๆต้องมีเงินในบัญชีก่อนนะคะ ถึงจะไปชำระสินค้าได้ แล้วการเปิดชำระสินค้าออนไลน์นะคะ ของแต่ละธนาคารก็ไม่เหมือนกันนะคะ อย่าง SCB ทำในแอปได้เลยอย่างที่หญิงบอก ก็ลองไปหาข้อมูลแล้วกันนะคะ ว่าแต่ละธนาคารเปิดใช้ยังไงนะคะ ก็คือเพื่อนๆต้องเปิดชำระสินค้าออนไลน์ของบัตรของเพื่อนๆก่อน งงไหม <laughs> งงไหมคะ หลายคนอาจจะแบบว่าฉันมีบัตร ATM บัตร ATM จ่ายได้ไหม บัตร ATM ต้องเป็นบัตรเดบิตด้วยถึงจะชำระจ่ายค่าลงทะเบียน K-ETA ได้นะคะ วิธีสังเกตก็คือ บัตรนั้นๆน่ะจะต้องมีคำว่า Visa นะคะ หรือ Mastercard เนาะ ถ้ามีโลโก้2อันเนี้ยแน่นอนจ่ายได้แน่นอนนะคะ บัตร Be First ของธนาคารกรุงเทพนะคะ หลายบัตรเหมือนกันมันมีหลายบัตรแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่า ปัญหาเนี่ยคือบัตรของเราเนี่ยแหละ สรุปง่ายๆก็คือข้อที่1บัตรนั้นเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต แล้วเพื่อนๆจะต้องเปิดใช้บริการชำระสินค้าออนไลน์ก่อน โอเคไหม ถ้ายังหรือไม่แน่ใจให้โทรไปถามธนาคารนะคะ ว่าบัตรของเราหมายเลขนี้หมายเลขนี้ชื่อนี้ สามารถชำระสินค้าออนไลน์ได้ไหม ถ้าไม่ได้ให้ธนาคารเปิดให้นะคะ โอเคไหมคะ ข้อที่1ที่ชำระเงินล้มเหลวนะ ต่อไปข้อที่2 ข้อที่2เนี่ยเอาจริงๆมันมีจุดผิดพลาดอยู่นิดเดียวนะคะ ก็คือเรากรอกข้อมูลบัตรผิด ก็ข้อมูลบัตรของเราเนี่ยนะคะ เรากรอกผิดนะคะ อันดับแรกก็คือหมายเลขบัตรใช่ไหมหมายเลขบัตรจะมีทั้งหมด16ตัวนะคะ ไม่ว่าบัตรอันไหนก็แล้วแต่จะมีทั้งหมด16ตัว จะแบ่งเป็น 4 4 4 4 ตามในรูปนี้นะคะ ซึ่งในระบบ K-ETA ที่เราจะต้องกรอกบัตรอ่ะมันจะแบ่งเป็น 4 ช่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากรอกตามนี้เลย ทั้งหมดจะมี 16 ตัวนะคะ ต่อไปก็คือ รหัสบัตรเครดิตนะคะ ที่เขาเขียนไว้เนี่ยเห็นไหมรหัสบัตรเครดิตวงเล็บ 2 ตัวแรกด้วย อันนี้ทำให้คนเข้าใจผิดเยอะมากนะคะ คือเอ้าเรารหัสอันนี้คือรหัสอันไหน บางคนก็ไปเอาตัวเลขอะไรมาใส่ก็ไม่รู้รหัสบัตรเครดิตที่เรากดเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ รหัสบัตรเครดิตตรงนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมเขาจะเขียน MM slash แล้วก็ YY ก็คือ month กับ year นะคะ เลขที่จะต้องใส่ตรงนี้ก็คือวันหมดอายุของบัตรนะคะ วันหมดอายุของบัตรเราจะดูได้ตรงไหนนะคะ ก็คือตรงนี้เห็นไหมเขาจะเขียน expire อยู่หรือว่า good to หรือว่า valid day valid date อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวเลข 2 ตัว slash แล้วก็เป็นเลขอีก 2 ตัว นั่นคือวันหมดอายุของบัตรนะคะ ให้เอามาใส่ช่องนี้นะคะ ช่อง รหัสบัตรเครดิตวงเล็บ 2 ตัวแรกเนี่ย ช่องเนี้ยเห็นไหมช่องนี้นะ ให้เอาเดือนและปีหมดอายุของบัตรใส่ช่องนี้ โอเคไหม ตรงนี้แหละคือจุดที่ผิดกันเยอะมากนะคะกรอกข้อมูลบัตรผิดนะคะข้ออันดับต่อไปก็คือ CVC นะคะ ก็คือเลข 3 ตัวหลัง เลข 3 ตัวหลังที่อยู่ข้างหลังบัตรนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเลขตัวเล็กๆลอยๆอยู่ตรงนี้ อันนี้หญิงขออนุญาตเอาปิดไว้เนาะ เนี่ยลอยๆอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่หลังแบบจุดที่เราจะต้องเซ็นลายเซ็นตรงเนี้ย จะเป็นเลข 3 ตัวนะคะ สีดำๆตัวเลข3ตัวลอยๆอยู่นะคะ และช่องต่อไปที่เราต้องกรอกก็คือชื่อกับนามสกุลของเรา ให้กรอกตามหน้าบัตรนะคะ ชื่อนามสกุลที่อยู่ตามหน้าบัตร ไปเอาบัตรเพื่อนมาจ่าย เราไปเอาบัตรแฟนมาจ่าย เราต้องลงชื่อนามสกุลที่อยู่บนบัตรนะคะ อย่าไปลงชื่อนามสกุลตัวเองนะ งงไหม อันนี้เราใส่ข้อมูลของบัตรอยู่นะคะ หน้านี้เราใส่ข้อมูลของบัตรอยู่ ให้ลงชื่อ ที่อยู่บนบัตร โอเคไหมชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะคะ หลักๆเลยคือ 2 ข้อนี้แหละ 2 ข้อนี้แหละที่ทำให้ชำระเงินล้มเหลวนะคะ แล้วก็ข้อต่อไป ข้อที่ 3 ก็คือ ใส่ข้อมูลลงทะเบียน K-ETA ยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ข้อนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าเรากดมาจะหน้าชำระเงิน ถ้ามันยังไม่เรียบร้อยมันจะเด้งกลับไปว่าเราต้องใส่อะไร เช่น ใส่อาชีพ คุณยังไม่ได้ใส่อาชีพ คุณยังไม่ได้ใส่ รายได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะเด้งกลับไปแล้วก็ใส่ ข้อนี้แก้ง่ายไม่ยากนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปข้อที่ 4 ก็คือระบบ K-ETA ปิดปรับปรุง <laughs> หรือว่าแบบอัปเดตอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ประมาณแค่คืนเดียววันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นานๆทำทีซึ่งข้อนี้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ หลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราชำระเงินล้มเหลวในการลงทะเบียน K-ETA ก็คือบัตรของเราเองนะคะ แล้วก็คนที่เป็นบัตรเดบิตเนี่ยอย่าลืมใส่เงินเข้าไปด้วยนะคะ คุณจะต้องมีเงินในบัญชีหรือในบัตรนั้นก่อนนะ เราถึงจะจ่ายเงินได้ โอเคไหมคะ คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการลงทะเบียน K-ETA นะคะ สงสัยอะไรไปย้อนดูคลิปเก่าๆก่อนนะคะ ลองไปหาข้อมูลดูก่อนนะคะ ในคอมเมนต์เนี่ยก็มีประโยชน์เยอะ เพราะว่าเพื่อนๆก็มาช่วยแชร์ข้อมูลแชร์ความรู้กันเยอะมากนะคะหญิงแนะนำให้ลงทะเบียนด้วยตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ข้อมูลในระบบ แล้ววันเดินทางจริงๆอ่ะ การไปเจอตม.เนี่ย มันยากกว่าการลงทะเบียนอีกอ่ะ นึกออกไหม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการลงทะเบียนนะคะ ณ วันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าการผ่านไม่ผ่านของระบบ K-ETA เนี่ย เหตุผล 100% มันคืออะไรนะคะ เราก็พยายามหาเติมเต็มส่วนที่จุดบกพร่องของเราไปแล้วกันนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยทักมาถามได้นะคะ แต่อยากให้ลองดูในหลายๆคลิปก่อน พยายามหาข้อมูลด้วยตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวหญิงจะลองรวบรวมสาเหตุที่ลงทะเบียน K-ETA ไม่ผ่านกันดูนะคะ ว่าที่เพื่อนๆไม่ผ่านกันเนี่ยเพราะอะไรนะคะ โอเคไหม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย